จะบอกเลยว่ามันนุ่มมันอร่อยมากเลยค่ะ กินกับสเต็กก็ได้ค่ะ กินเปล่าๆอย่างนี้ก็อร่อย สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ Cooking by Wariphin เราจะมาทำ มันบด พร้อมกับน้ำราดเกรวี่ซอสกันนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเอาเราจะใช้มันบดไอ้มันฝรั่ง สามหัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเอาไปต้ม ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอามันฝรั่งมาหั่นเป็น ชิ้นเล็กๆเพื่อเอาไปต้มนะคะ ไม่ต้องหั่นเป็นชิ้นใหญ่มากนะคะ เพราะว่ามันจะสุกยาก แต่เอาชิ้นให้เท่าๆกันนะคะ มันจะได้สุกพร้อมกันค่ะ ถ้าเราหั่นมันฝรั่งเล็กลักษณะอย่างนี้มันจะสุกง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามันฝรั่งไปต้มเลย ใส่หม้อแล้วก็ใส่น้ำให้พอท่วมมันฝรั่งพอนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ ให้พอท่วม จะได้เดือดง่ายหน่อย ใส่เกลือไปสักครึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวจะเค็มเกินไป ใส่น้ำแค่นี้เดี๋ยวเราเอา มันฝรั่งของเราไปต้ม ตอนนี้เราจะมาหั่นหอมใหญ่เตรียมในส่วนของน้ำราดเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ ตอนนี้เราจะมาดูว่ามันฝรั่งของเราสุกได้ที่หรือยังนะคะ วิธีเช็คว่ามันฝรั่งของเราสุกหรือยังง่ายๆ อันนี้ต้มไม่กี่นาทีเองค่ะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ เอาส้อมจิ้มนะคะ ยังไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ให้มัน เดี๋ยวเรามาดูว่ามันฝรั่งของเราสุกได้ที่หรือยังนะคะ เคล็ดลับก็คือหั่นชิ้นเสมอๆ มันจะได้สุกพร้อมๆกัน กดดูนะคะ โอ้ได้แล้วค่ะ อันนี้ถือว่าได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปรินน้ำออกแล้วมันฝรั่งไปบดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาบดมันฝรั่งของเรานะคะ บดทั้งที่ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ มันจะได้เละง่ายค่ะ ถ้าใครไม่มีตะกร้อก็ใช้ ส้อมก็ได้นะคะ ต้มมันฝรั่งให้ สุกดีนะคะ มันจะได้บดง่ายค่ะ ถ้าเราต้มยังไม่สุกก็จะยากนิดนึงเวลาเราบด ง่ายๆเลยค่ะ ใครจะถ้าใครอยากละเอียดมากก็เอาไปตรองกับไปกรองกับตะแกรงนะบดกับตะแกรงนะคะ แต่อันนี้เราต้องการเนื้อที่มันกรุบๆนิดหน่อย เห็นไหมคะ เราก็จะได้มันบด ที่ละเอียดแล้วค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ มันสำคัญตอนที่เราต้มต้องต้มให้สุก ให้สุกดีนะคะ เราก็จะได้ มันฝรั่งบดที่เนื้อเนียนอย่างนี้เลยค่ะ ชิมดูนะคะ รสชาติ เค็มพอดีค่ะ อย่าให้เค็มมากนะคะ เมื่อกี้เราใส่ เกลือไปแค่ครึ่งช้อนชานะคะ รสชาติก็จะพอดีค่ะ เห็นไหม เราก็จะได้เนื้อ มันบดที่เนียนแล้วค่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ได้มันบดลักษณะนี้แล้ว ตอนนี้เราเอามันฝรั่งบดมาผัดกับเนยนะคะ เมื่อกี้เราใส่เนยไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เนยแข็งนะคะ เนยแข็งลักษณะอย่างนี้ หรือใครจะเป็นเนยยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ เมื่อกี้เราใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะ เคี่ยวกับมันฝรั่งให้หอมค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากใช้ไฟอ่อนนะคะ เนยละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่นมจืดนะคะ ใครมีวิปปิ้งครีมก็ใส่วิปปิ้งครีมไปนะคะ สอง ใส่แค่สามโต๊ะสองสามช้อนโต๊ะดูก่อนนะคะ มันจะเหลวเกินไปค่ะ อันนี้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ค่ะ มันเหนียวนิดหนึ่งค่ะ นะคะ อืม หอมมากเลยค่ะ นี่เราก็จะได้ มันฝรั่งเนื้อเนียนๆอย่างนี้เลยนะคะ ลดไฟลงเลยค่ะ ใส่พริกไทย เพิ่มความหอมค่ะ ให้ความสวยงามให้กับมัน ฝรั่งบดของเราด้วยค่ะ อันนี้ความเค็มไม่ได้ใส่เกลือเพิ่มแล้วนะคะ เพราะความเค็มได้จากตอนที่เราต้มมันฝรั่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่เพิ่มเกลือแล้วนะคะ เพิ่มนมไปอีกสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เป็นสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันบดของเราเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำราด เกรวี่ซอสเลยนะคะ เราก็กินกับสเต็กก็ได้เห็นไหมคะ เนื้อก็จะเนียนมากเลยค่ะ ฟู ฟูแล้วเนียนมากด้วย ร้อนนะคะ ชิมไม่ได้นะคะ เนื้อจะเนียนอย่างนี้เลยค่ะ ดู ให้ดู ให้ดูมันบดของเราเนื้อเนียนมากๆเลยค่ะ รสชาติอร่อยแล้วค่ะ ชิมดูแล้ว หอมเนย พริกไทย อร่อยมากๆค่ะ ตอนนี้เรามาทำน้ำราดเกรวี่ซอสกันนะคะ ใส่เนยไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ ใส่หอมใหญ่ไปลงไปเลยนะคะ อันนี้คือหอมใหญ่ที่เราสับไว้นะคะ เจียวให้หอมเลยค่ะ เจียวให้เหลืองให้หอมเลยนะคะ ตอนนี้เราจะมาเติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ เร่งไฟให้น้ำเดือดเลยค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อน ใส่ผงเกรวี่ลงไปค่ะ หนึ่ง ใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้คือผงเกรวี่ซอสค่ะ คนให้ละลายเลยนะคะ มันเป็นเม็ดๆอยู่ คนให้ละลายเลยนะคะ เพราะว่าผงเกรวี่เขาจะเป็นเม็ดๆ ใส่ซุปไก่ไปหนึ่งก้อนนะคะ ซุป ใส่พริกไทยเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความหอม ผงโรสแมรี่ไปหนึ่งช้อนชานะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ เคี่ยวเลย เคี่ยวอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันหอมเลยค่ะ เรามาชิมรสชาติดูนะคะ ค่อยเติมความเค็ม รสชาติโอเคเลยค่ะ เดี๋ยววาริพินจะใส่ซอสมะเขือเทศเพิ่มความเปรี้ยวนิดหนึ่งนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ เพิ่มความหวานความเปรี้ยวนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ เพิ่มความกลมกล่อม ให้กับน้ำราดของเราค่ะ ซอสมะเขือเทศทำให้ น้ำราดของเรามีรสเปรี้ยวหวาน เคี่ยวให้เข้ากันเลยนะคะ เรามาชิมรสดูอีกรอบนะคะ อืม คราวนี้ใช้ได้เลยค่ะ เปรี้ยวนิดนึง เค็มๆหวานๆ อืม อันนี้แหละรสชาติบ้านเรา <laughs> น้ำราดบ้านเรา มันต้องรสชาติอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่เกลือนะคะ ได้ความเค็มจาก ซุปก้อนจากซอสมะเขือเทศ จากเนยแล้วค่ะ อ่า ปิดแก๊สเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมากรองน้ำ ราดของเราเลยนะคะ ที่จริงไม่กรองก็ได้แต่ ที่จริงไม่ต้องกรองก็ได้แต่ว่าอยากทำให้ดูว่าเราสามารถเอามากรองได้ที่เป็นน้ำสวยๆค่ะ กรองให้หมดเลย บีบีมันจะได้ลงไปด้วย เพราะว่า เราเคี่ยวจน หอมใหญ่เราเละแล้วค่ะ บีบีไปค่ะ น้ำซอสซอสของเราน้ำราดของเราจะได้เข้มข้นค่ะ เราก็จะได้น้ำราดเกรวี่เข้มข้นค่ะ เรามาเอามันฝรั่งบดจัดใส่ใส่จานเลยนะคะ เอาช้อนนี่แหละค่ะใส่ลงไปเลยนะคะเป็นลูกๆเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เหมือนไอศครีมเลยนะคะ <laughs> เหมือนไอติมเลยค่ะ เอากี่ก้อนดีคะ ใส่ไปเลยค่ะดีไซน์ตามใจชอบเลยนะคะ นะคะ เหมือนไอติมเลยค่ะ เมื่อได้มันฝรั่งบดแล้วเราจะเอาน้ำซอส เกรวี่ราดไปเลยนะคะโอ้ยเข้มข้นมากดูสิคะ ใส่ราดลงไปเลยนะคะ ใส่ไปสักสองช้อนโต๊ะค่ะ ทำกินเองแบบไม่ง่ายค่ะ เสร็จแล้วนะคะมันฝรั่งบดพร้อมน้ำเกรวี่ซอส หน้าตาสวยงามหอมน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ